มาครับสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ชมทุกท่านที่หลงเข้ามาดูเช่นเคยกันนะครับผมนะวันนี้เราก็กลับ มาคุยกับเจ
Where did you learn to fight like that?
ลาวันกันอีกแล้วอ๋อคือว่าถ้าเจอยาก
Where?
รู้แล้วก็นะเออผมเรียนวิธี
On the road? As a pilgrim?
ต่อสู้มาจากข้างถนนน่ะผมเป็น
I had no other choice.
pilgrim นะไม่ได้มีทางเลือกเยอะ
On the road?
คือเรียนมาจากตอนเดินทางเนี่ยนะ
Don't you wonder sometimes
นี่บางครั้งนายเคยคิดสงสัย บ้างไหม
what they gave us to make us like this?
ว่าไอ้สิ่งที่เราได้มาตอนเด็กทำให้เราเป็นแบบนี้หรือเปล่าแข็งแกร่งขึ้นหรือยัง
Stronger?
Rather,
ไง ก็เอาจริงๆนะเหมือนสมอง
fucked in the head.
เพี้ยนไปแล้วอะแ
But yeah,
ต่ก็นั่นแหละ
fucked up and stronger.
บ้าขึ้นนะแล้วก็แข็งแกร่งขึ้น ด้วย
Maybe I'll figure that out when I find Mia.
อืม ก็อาจจะนะถ้าเกิดไปเจอมีอาแล้วก็
And what's next?
แล้วไงต่อ ล่ะ
Well, you heard it yourself.
ก็ได้ยินเต็มสองรูหู แล้วนี่
Rowe might know where you can access that damn database.
โรอาจจะ รู้วิธีเข้าถึง database ก็ได้นะ
Here,
อันนี้
take these orders to him.
เอานี่ไป
Just don't lose them,
แล้วก็อย่าทำหายนะ
or Jack will gut me.
ไม่งั้นโดนแจ็ค กระทืบ แน่
What about you?
I'll join you.
<laughs> แล้วเดี๋ยวฉันจะตามไป ทีหลังนะแต่ก่อน
But first, I have to see Frank.
อื่นเลยเดี๋ยวขอไปดูแฟรงก์ ก่อน
You saw him.
ก็อย่างที่นายเห็นนั่นแหละ
He's barely holding it together.
ช่วงนี้แบบว่าไม่ค่อยอยู่กระล่องกระลอยอะนะอันนี้แบบว่าเห็นด้วยเลยนะ <laughs> ก่อนหน้านี้ไปหาปุ๊บโดนไล่ไปสิบรอบแต่พอดีว่าพี่มันหน้าด้านหน้าทนนะไม่ยอม
Okay.
Good.
ไปงั้นก็ดีเลยถ้าอย่างนั้นก็เริ่มจาก
Start with Culvert Island.
Covert Island แล้วกันนะ
The P K have an outpost there.
พวก พี เค น่าจะมีฐานอยู่แถวนู้นอะ
Hey, Lawan,
อ้อแล้วก็ลืม บอกไปนะขอสารภาพ
you should know that in Old Villedor, I, I came into conflict with Aitor.
บาปนิดนึงตอนอยู่เมืองเก่าอะ พอดีว่ามีเรื่องกับเอ เตอร์นิดหน่อยอะนะ
I blew up the Peacekeepers' windmill, and we really don't like each other.
และไอ้ผมเนี่ยแหละที่เป็นคนไป ระเบิดกังหันของพวก พี เค อะก็เลยไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ด้วยนะ
Are you afraid they'll figure out what you've done?
<laughs> นี่ กลัวเขาจะจับได้หรือว่าอะไรเนี่ยฮะ
Didn't you hear what Jack was saying?
นี่ไม่ได้ฟังที่แจ็คพูดเหรอ
Take it easy.
เขาบอกให้ใจเย็นไง
Nobody has contact with old Villedor here.
ไม่มีใครติดต่อโอวิเลดอร์ได้หรอกตอนเนี้ย
And even if there was someone,
แล้วต่อให้มันมีคนทำได้จริงๆ นะ
by that time,
กว่าจะมาส่ง ข่าวได้
we'll have already found what we're looking for.
เราก็ได้ในสิ่งที่ ต้องการไปแล้วล่ะอย่างนั้นน่ะ
And stay on the radio all the time.
แต่ยังไงก็เปิดวิทยุไว้ตลอดเลยกันเข้าใจ ป่ะ
Sure thing, partner.
อ๋อได้เลยคู่หูมาถ้าอย่างนั้นก็ได้เวลาล้อหมุนกันอีกแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราต้องไปเจอผู้หมวดโรสหน่อยนะเอ่อไปที่ชื่ออะไรนะไอไอก่อนนะ <laughs> อะไรอะไร Covert Island อะไรสักอย่างใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะถ้าดูจากทิศทางแล้วแล้วก็เราน่าจะต้องไปทางตะวันใต้เฉียงออกนะเพราะฉะนั้นแล้วมาทางเดิมดีกว่าอืโหนบาร์ก่อนหนึ่งทีอันเดิมด้วยแล้วก็สลิงอันเดิมแล้วก็ขอหน้าจูบกำแพงที่เดิมด้วยอื้อหือคราวนี้พริ้วอยู่เหมือนกันนะขอกระโดดข้ามหน่อยแล้วกันนะเหมือนจะอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะประมาณสองร้อยกว่าเมตรแล้วกูจะเนอร์ทำไมเนี้ยมันอยู่ไม่ไกลมากนะเพราะฉะนั้นผมไม่ตัดแล้วกันนะเราวิ่งชมบรรยากาศกันนิดนึงที่ไม่ได้ทำกันมานานอืมรู้สึกว่าจะตัดเยอะเลยเกินอืมบูสต์ตัวเองขึ้นไปหน่อยแล้วกันนะโอ้โหแถวนี้แบบว่า ค่อนข้างเละเทะเลยเออเจ๊ครับใกล้ถึงเกาะแล้วนะเยี่ยม
Lawan, I'm nearing Culvert Island.
เลยทางฝั่งนี้แฟ
Frank sorted out, so I'm on my way.
รงก์ก็เคลียร์ร้อยละเดี๋ยวตามไป
If you get Rowe to tell you where the terminal is,
ทีหลังนะถ้าเกิดนายเคนให้โรบอกที่อยู่ ของ terminal ได้แล้วก็อย่าลืม
let me know.
บอกฉันด้วยล่ะ
You'll find your sister,
นายจะได้เจอน้องสาวนายสักทีนะส่วนฉัน
I'll find the missing names of assholes for my kill list.
จะได้รายชื่อของพวกเวรนั้นเพิ่มด้วยเท่านี้ทุกคนก็
Everyone will be happy.
happy แล้ว เออแต่ยกเว้นคนที่เจ๊ได้รายชื่อไป
Except the people you shoot.
นะ
They won't be in any condition to care.
<laughs> พวกนั้นน่ะช่างหัวมันเถอะนะถ้าไม่โดนสักทีก็ไม่ดีขึ้นเลยเหมือนกันมาถึงแล้วเนี่ยโอ้โหตอนแรกก็นึกว่าเป็นเกาะจริงๆนะสุดท้ายกลายเป็นเกาะเทียมเหรอเนี่ยโอ้โหเออแล้วมันเข้าทางไหนวะอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเอาตรงนู้นเอาวิ่งเลยสะพานมาตอนไหนวะเนี่ย <laughs> มาขอวิ่งกลับไปก่อนแล้วกันนะอืมไต่ราวไปเลยจะได้เดินสะดวกหน่อยไม่มีใครมาขวางทางด้วยฮึบ เออไหนผู้หมวดโรไปอยู่ที่ไหนเนี่ยขอคุยด้วยหน่อยนะผมต้องการคุยเหลือเกินนะขอตำแหน่ง terminal หน่อยคือผมได้รับอนุญาตจากผู้บัญชาการ Jack Matt แล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วกรุณาให้ข้อมูลผมด้วยไม่งั้นเราอาจจะมีเรื่องกันได้เหมือนเอเตอร์ <laughs> นะไม่งั้นผมจะระเบิดกังหันลมที่นี่ทิ้งด้วย
Lieutenant Rowe?
ผู้หมวดโร หรือเปล่าครับ เนี่ยนะผมได้รับคำสั่งมาจากผู้
I have orders from the commander.
I ain't Rowe.
บัญชาการนะครับผมฉัน ไม่ใช่ โรหรอกนะ
He went off with a squad to New Dawn Park.
เขาออกไปข้างนอกแถวนิวดอนพาร์ค น่ะ
I'm Lieutenant Grady.
ฉันคือผู้หมวดเกรดี้นะโอ้เยี่ยมเลย
Great.
แบบนี้
Guess I gotta keep going.
ถ้างั้นผมต้องออกไปตามหา ตัวอีกแล้วเนี่ย
What are you talking about?
พูดเรื่องอะไร ของนายเนี่ย
Show me those orders, son.
นะเอาคำสั่งออกมาสิไอ้ หนู
I'm supposed to give them directly to Rowe.
เออผมต้องให้กับมือนะครับ
And I'm Rowe when Rowe's not here.
คือตอนนี้โรไม่อยู่นะเดี๋ยว roleplay เป็นโรให้
It's called chain of command.
นะสายบัญชาการมันก็อย่างนี้แหละเอามานี่มา อืมโอ้ยหน้าไปโดนอะไรมาครับเนี่ยหน้าบากนี่โดนกระทืบหน้ามาแล้ว <laughs> โอ้โหลุงเอกสารอยู่ไกลมากลุงสายตายาวปะเนี่ย นี่เหมือนบ้าอะไรวะเนี่ย
Did the commander say why we're being pulled back to center?
นี่ผู้บัญชาการบอกหรือเปล่าทำไม ถึงเรียกตัวกลับเนี่ย
He didn't seem too eager to explain anything to me.
เอ่อ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยอยากจะอธิบายอะไรให้ผมฟังเท่าไหร่นะผมเป็นแค่เด็กส่งข่าวนะ
I'm just the messenger.
โอเคหนุ่มๆ
Okay, boys, time to pack it in.
ได้เวลาเก็บของแล้ว นะผู้บังคับบัญชาสั่งให้ถอนตัวกลับฐานกันให้หมดเลย
Command's ordered us to withdraw. Back to base for us.
What?
ว่ายังไงนะ
We're leaving this outpost?
นี่เราจะทิ้งฐานนี้เหรอ
Don't question me.
อย่ามาตั้งคำถามกับฉันนะ
You can't hide behind Meyer's skirt out here.
ตรงนี้ไม่มี กระโปรงเมเยอร์ให้ นายมุดเข้าไปหลบหรอกนะ
You're... you're abandoning us?
นี่นี่พวกนายจะทิ้งพวกเราเหรอ
What do we do?
แล้วพวกเราจะทำยังไงล่ะ
We'll be defenseless.
เราไม่มีอะไรไว้สู้เลย นะ
Go arm the survivors.
งั้นก็แจกอาวุธให้ทุกคน ก่อนนะแล้วค่อย
Then we roll.
ไปกันเออถ้าผมเป็นลุงผมจะให้อาวุธเขาเยอะหน่อย
If I were you, I'd give them plenty of weapons.
นะ
The renegades sent a whole detachment to the Fisheye.
คือพวก Renegade มันเพิ่งไปถล่มฟิชอายมานะเ ฮ้ยไอเดียดีนี่หว่าแต่ขอไม่ทำตามแล้วกัน
Any other bright ideas, civilian?
Just a question.
นะพอดีอีโก้กูเยอะ เออขออีกหนึ่งคำถามกับผมนะ
Where can I find Rowe?
ผู้หมวด โรอยู่ที่ไหน
New Dawn Park, like I said.
ก็บอกแล้วไงว่าไปนิวดอนพาร์คอะ
Not sure if they made it yet.
ก็ไม่รู้หรอกนะว่าไปถึงหรือยังแต่ยังไงก็เอา
You take these to 'em and tell 'em I'm on it.
เอกสารพวกนี้ไปด้วยแล้วกันนะ
Better you than me, buddy.
ให้นายไปน่าจะดีกว่าอยู่กับฉัน นะ
Rowe's gonna blow his top when he reads these.
ถ้าโรเห็นแล้วก็ต้องปรี๊แตกแน่นอนเลย เนี่ย
And I'm here to save lives, not lose mine.
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ฉันมาเพื่อช่วย ชีวิตนะ ไม่ได้มาเสี่ยงชีวิตเข้าใจป่ะ
Yeah,
เออก็ขอบคุณสำหรับคำเตือนแล้วกันนะครับผมนะ
thanks for the tip.
ไอ้พวกเวร เลย
We won't stand a chance.
แล้วเราจะเอาอะไรไปสู้เขาวะ
I'm really sorry, civilian,
โทษทีนะชาวบ้านทั้งหลาย
but we have orders.
แต่ว่าเบื้องบนสั่งลงมาละ มาเป้าหมายต่อไปของเราก็คือที่นิวดอนพาร์คนะจ๊ะเราจะไปหาผู้หมวดโร
If the renegades come, we'll be dead within a day.
ตัวจริงกันนะ ไม่เอาตัว roleplay แล้วนะ
Easy there, civilian.
<laughs> มาถึงก็เจอ roleplay อีกตัวนี่ไม่ไหวแล้วนะ มาโอ้โห ชาวบ้านนี่เครียดเลย <laughs> เมื่อกี้เห็นนั่งกุมขมับอยู่ทางขวามือ ก็นะแบบคนมันปกป้องตัวเองไม่ได้อะแถมโจรแม่งก็เยอะด้วยยุคนี้ อืมมันก็ต้องการใครสักคนมาปกป้องอยู่แล้ว
Lawan,
อืม
I'm going to New Dawn Park.
ฮัลโหลเจ๊ผมจะไปนิวดอนพาร์คต่อแล้ว นะคือผมหาโรไม่เจอน่าจะไปอยู่แถวนู้น
Apparently Rowe went there.
Still don't understand why the renegades attacked Fisheye.
แน่เลย นี่ฉันก็ยังไม่เข้าใจเลยนะว่าทำไม Renegade ถึงไปบุกฟิช อายเนี่ย
They've got their camps, but
คือมันก็มีแคมป์ของตัวเอง นะแล้ว
Butcher hasn't attacked the Fisheye since
บูชเชอร์ก็ไม่เคยสั่งให้ไปบุกฟิชอายมาก่อนด้วย
never. Even he respected the Night Runner, so
แม้แต่ ไอหมอนี่ก็เคารพ Night Runner นะ
no fucking clue what's going on in his head.
ไม่รู้เลย ทำมันคิดอะไรของมันอยู่เนี่ย ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมเพิ่งมาใหม่นะ <laughs> ก่อนหน้านี้ไปท่องโลกมาอืม
The Butcher. Tell me more about him.
เออแล้ว ไอ้คนชื่อบูชเชอร์เนี่ยไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
The Colonel.
เออเป็นนายพล น่ะ
He's the leader of the renegades.
เป็นหัวหน้าของพวก Renegade
He gave the order to douse the city in chemicals.
เขาเนี่ย แหละที่เป็นคนสั่งพ่นสารเคมีไปทั่วเมืองอะ
That's when my parents died.
แบบนั้นแหละ พ่อแม่ฉันถึงไม่รอดอะ
I'm sorry.
โอ้เสียใจด้วยจริงๆนะ
Huh.
แต่ฉันไม่เสียใจด้วยหรอกนะ ชีวิตนี้คือเห็นหน้าพ่อแค่ครั้งเดียวเองนะ ส่วนแม่น่ะเหรอถ้าถามว่าเก่งเรื่องไหนมากสุดก็คงเป็นเรื่องเมาเนี่ยแหละ แล้วเธอก็ทิ้งฉันไปโอ้โหแม่ ลูกเหมือนกันเลยคือแบบว่าถ่ายทอดทางพันธุกรรมเมาเก่งเหมือนกัน
That's how you ended up in Waltz's program?
ก็ประมาณนั้นน่ะนะคือพอโดนแม่ทิ้งก็โดนพาไปเป็นหนูทดลองเลยโอ้โหชีวิตรันทดบัดซบจริงๆอืมแล้วพ่อแม่นายล่ะพอจะจำได้มั้งปะไม่เลย
No.
อะ
I just remember the hospital.
จำได้แค่โรงพยาบาลอะความเจ็บปวด
Pain.
อ้าวอะไรว่าจำได้แค่นี้เหรอ <laughs> แล้วเมื่อกี้ซับไตเติลมันยาวกว่านี้ไม่พูดต่อหน่อยเหรอไม่เป็นไรนะก็ประหยัดแรงในการแปลไปหน่อยแถวนี้ป่ะนี่ไงสิบเมตรอืมเหมือนจะมีผู้ renegade นะขอขึ้นข้างบนก่อนแล้วกันนะเพิ่มความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์และยุทธวิธีหมาปีนขึ้นมากูก็ป่าก่อนเลยหนึ่งตัวมาอีกหนึ่งตัวก็สับเลยหนึ่งขอกระโดดลงไปถีบหน่อยแล้วกันนะอืมเอานอนอยู่แล้วเนี่ยเอานึกว่ายืนอยู่ไม่เป็นไรฟันปกติก็ได้อืมหน้ากากหลุดแล้วนะน้องขออีกสักทีแล้วกันเอ้าไหลไปโดนหนามเองอ่าไม่เกี่ยวกับพี่นะน้องขอเปิดประตูหน่อยแล้วกันนะ อืมสวัสดีครับอืมขอก่อนแล้วกันเป็นคนมีมารยาทอย่ามายุ่งขออยู่คนเดียวได้โปรดละ
Hey, I'm looking for Lieutenant Rowe.
คือ มาหาผู้หมวดโรน่ะเห็นเขาบ้างปะ
Seen him?
Who are you?
นี่นายเป็นใครเนี่ ย
What do you want to know?
อยากรู้อะไร
I have orders from Major Matt.
คือมีคำสั่งจากผู้บัญชาการแมทมาน่ะ
Lieutenant Grady said he was here.
แล้วผู้หมวดเกรดี้บอกว่าเขาอยู่แถวนี้
It'll be okay.
ตอนนี้ข้างนอกปลอดภัยละ
Where's your squad and commander?
คนอื่นไปไหนหมดเนี่ย
We were making camp when renegades attacked us.
คือแบบว่าตอนนั้นกำลังจะตั้งแคมป์อะแล้วพวก renegade ก็โผล่ มาโจมตี
Rowe and the others, they got a few.
โรกับคนอื่นน่ะคือมีคนบางคนโดน จัดการไปแล้ว
And they went after the ones that tried to run.
แล้วมันก็หันไปล่าผู้ที่ พยายามหนีแล้วนายล่ะ
What about you?
Couldn't keep up.
ตามไม่ทันนะดิ
I lost contact with them.
แล้วก็ขาดการติดต่อไปเลย
Then another group attacked me.
แล้วจู่ๆก็เจอกลุ่มใหม่มา เล่นงานอีก
What are they doing here?
พวกมันมาทำบ้าอะไรที่นี่ก็ไม่รู้เนี่ย
The renegades weren't attacking our positions in the center.
ปกติมันไม่เคยบุกโจมตีศูนย์กลางแบบนี้มาก่อนเลยโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำเสียงหัวเราะก็ไล่หลังมาซะแล้วเวนเอ้ยเฮ้ย เหมือนจะยังมีหนูเหลืออยู่นะเนี่ย
Careful.
ระวังด้วยแล้วกันนะ
Hide.
เออไปซ่อนไปอืมเดี๋ยวเรื่อง นี้พี่จะจัดการเองนะส่วนพวกเองก็ใส่ตูดลงนรกไปได้ละเออทุกวันนี้ที่อยู่ก็ไม่แตกต่างหรอกเอาล่ะสุภาพบุรุษนะจัดการเลยดีกว่าโอ้โหคิดจะจัดการใครบอกเลยว่าพี่เปิดด้วยส้นตีนก่อนเลยอืมอืมเผาไปอีกหนึ่งทีมาทีนี้ก็ขอ
Go to hell.
high ground ก่อนแล้วกันนะ จะได้แบบว่าดูให้ทั่วถึงมีประมาณสี่ตัวกระโดดถีบไปสักทีแล้วกันนะอืมเผาไปอีกรอบหนึ่งพอดีของเล่นพี่เยอะ อืมรับไปก่อนเลยหนึ่งตัว อืมสองตัวเดี๋ยวขอจัดการธนูก่อนแล้วกันนะพอดีวันน่ารำคาญน่ะเฮ้ยผ่านซ้ายแล้วสะกิดด้วยปลายตีนอืมเป็นไงถึงขั้นลงไปนอนจุกอยู่ข้างล่างอุ้ยโอ้โหเป็นเข้าเบ้าตาเลยขอกระโดดอืมถีบก่อนเอาไม่โดดงั้นเอาดาบตีแล้วกันนะพอดีไม่คมขอยืมหน่อยอันนี้น่าจะคมกว่าเอารับ <laughs> มาที่นี้เอ้ยทุยไอ้อ้วนอยู่ไหนวะกระโดดถีบสักทีอืมโดนหนามไปซะจบเท่านี้ก็เรียบร้อยนะไม่เสียเวลาต่อสู้นานด้วยนะอุ๊ยมีศพ พี เค ด้วยก็ขอค้นหน่อยแล้วกันนะพอดีว่าไม่อยากให้ของดีเสียเปล่านะต้องขออภัยด้วยจริงๆนะส่วนพวก renegade นี่ก็ขอรับด้วยความเต็มใจโอ้โหมันพกน็อตกันมาเยอะจังวะมันเอาน็อตไปทำอะไรกันเนี่ยมาออกมาได้แล้วตอนนี้ปลอดภัยของแท้แน่นอนเอ้ยกูเป็นอะไรเนี่ยวัน
Hey.
นี้เหนื่อยจังวะ
Are safe now.
มาออกมาข้างนอกปลอดภัยแล้ว
You can come out. So, um,
เออ แล้วโรอยู่ที่ไหนล่ะเออแบบ
where's Rowe?
ว่าแคมป์มันน่าจะตั้งอยู่บน
Camp was supposed to be up there on the hotel roof,
ดาดฟ้าตรงโรงแรมตรงนู้น น่ะนะตรงทางแยกติดกับ
by the junction with Newell's Drive.
New Wales Drive
There's a winch in the back of the building.
แล้วคือข้างหลังตึกมันน่าจะมีรอกอยู่ นะ
You can take that up.
นายใช้มันขึ้นไปได้เลย
If they haven't been able to come back yet,
ถ้าเกิดพวก เขากลับมาไม่ได้แล้วก็
that's where you'll find them.
ก็น่าจะยืนอยู่บนนั้นแหละ ยังไงก็ขอบใจมากแล้ว
Thanks.
กันนะ
If you can make it back to base on your own, go there.
ถ้าเกิดว่านาย พอไหวก็กลับฐานเองไปก่อนแล้ว กัน
And don't let yourself get chased into a box again.
แล้วก็อย่าปล่อยให้ ตัวเองโดนต้อนเข้ากล่องอีกล่ะ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับผมนะพอดีเมื่อกี้เกม crash ก็เลยแบบว่าต้องโหลด save ขึ้นมาใหม่อืมมาอีกทีก็ตอนเย็นซะแล้ว อืมเฮ้ยเจ้าเอาวืดเป็นกรรมไม่เป็นไรเดี๋ยวขอจับเหวี่ยงสักคนแล้วกันนะพอดีชอบเหวี่ยงคนเหลือเกินอ้าวมีมีง้างมีมีง้างหลอกอะคิดจะง้างหลอกพี่เหรอน้อง อืมเรียบร้อยเสร็จเอายังไม่เสร็จนี่หว่ากูนึกว่าจัดการได้แล้วนะเนี่ยอืมขอสะกิดด้วยส้นตีนอืม <laughs> บอกเลยว่าชอบจริงๆแต่ว่า in the game นะจ๊ะนะอย่าเอาไปทำในโลกแห่งความเป็นจริงนะเอาแค่แบบขำๆในเกมพอคลายเครียดนะอืมคลายเครียดแค่นั้นพอโอเคผมว่าชั้นนี้น่าจะหมดแล้วล่ะผมขออนุญาตไม่เคลียร์ซอมบี้แล้วกันนะแล้วก็ยังไม่ค้นของตอนนี้หรอกไว้ค่อยมาค้นวันวันหลังมาเราขึ้นข้างบนกันเลยดีกว่า ฮึบโอ้โหมีสามตัวเลยใน gate เดี๋ยวขอ sneak เข้าไปก่อนแล้วกันนะฝั่งนี้มันน่าจะไม่มีใครนะโอเคผมเออมีมีดเหลือเท่าไหร่เนี่ยมีมีดอ้าวกดผิดเวรกรรมเรามีมีดพอหรือเปล่าเนี่ยโอเคมีแปดเล่มน่าจะไหวอยู่อ่าขอ sneak เข้าไปหน่อยแล้วกันนะจ๊ะใช้โหมด stealth นิดนึงพี่อย่ากระตกกระตากนะเดี๋ยวมันรู้ตัวผมมาช่วยแล้วอืมจับแล้วก็จิ้มจิ้มอืมเรียบร้อยเข้ามาโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นโอ้โหแล้วศพดิ้นขนาดนั้นเป็นอะไรอะตายตามไม่สนิทอะโอ้โหส้นตีนอย่างแรงอะโดนถีบทีระเบิดเลยอะโอ้โหแล้วกูเจ็บด้วยเนี่ยนี่ไปถีบโดนอะไรวะทำไมมันระเบิดได้ขนาดนี้เดี๋ยวแป๊บนึงเอากดผิดอีกแล้วเวรกรรมขอจิ้มก่อนอืมเมื่อกี้นี้ได้ยินเสียงป่ะเหลืออยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวผมขอหยิบหอกแป๊บนึงก่อนแล้วกันนะไหนอยู่ตรงไหนโผล่หน้ามาดิเดี๋ยวจะปาหอกใส่แล้วรับให้ดีๆนะ เอ้ยมันอยู่ตรงไหนวะคือเมื่อกี้ได้ยินเสียงตอนมันพูดนะแต่ว่าไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะหาตัวไม่เจอแล้วน่าจะหนีไปแล้วป่ะ คือ เอ็น พี ซี เกมนี้มันค่อนข้างแบบว่าฉลาดนะเวลามันเหลือตัวคนเดียวมันหนีนะ อืมไปไปจัดการมันดีกว่าครับผมนะโอ้โหตรงนี้เออผมขอไปทางนี้แล้วกัน <laughs> นะไม่ขอเสี่ยงพอดีว่าทักษะ skill play ของผมยังไม่ถึงขั้นมาขอดูหน่อยแล้วกันนะว่าเอ้าอยู่นี่เองเหรอวิ่งมาซ่อนตรงนี้โอ้โหแล้วมันยังอึดเลยไงปกติมัน one shot แล้วนะเนี่ยถ้าควางช่วยควางหอกเนี่ยขอถีบลงไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะขอจัดการหมอนี่มันเคลี้ยงมีดใส่เหรอขอฟันสักหนึ่งทีขอทีที่สองทีที่สามแล้วก็ขอถีบอีกหนึ่ง อุ้ยโอ้โหยังเจ็บอ่ะโอ้โหไม่รู้จะเจ็บก่อนหรือจะเหม็นก่อนเนี่ยงั้นก็ถีบแม่งเลยอืมโอ้โหติดมุมว่ามันยังเหนียวอยู่เหนียวนักเหรออืม <laughs> เรียบร้อยมาครับเดี๋ยวผมแก้มัดให้นะ อืมฉีกเชือกอืม
That was close, man.
ไม่เป็นไรครับผมยินดีช่วยเหลือเสมอนะเดี๋ยวขอแอบดูตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะว่ามีทางขึ้นทางอื่นหรือเปล่าเหมือนจะไม่มีนะก็น่าจะต้องขึ้นบันไดข้างบนแล้วล่ะผมก็นึกว่าเราจะอ้อมขึ้นไปข้างบนได้นะแบบว่าเผื่อข้างบนจะมี renegade อยู่อะไรอย่างงี้อืมเก็บมาก่อนเลยอุ้ยมีมีดสองอันนะเผื่อไว้จิ้มอีกรอบหนึ่งนะขอย่องย่องไปก่อนแล้วกันนะผมไม่แน่ใจว่าข้างบนยังมีอีกเปล่า เอ้ยเหมือนจะมีว่ะโอ้โหแล้วมีตัวเบิ้มด้วยไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอ้โหแล้วพี่ละวันโอ้โหติดต่อมาตอนนี้เออยังยัง
Uh, not yet, but I ran across some renegades.
ไม่ว่างพี่แป๊บหนึ่งนะ ผมกำลังแบบว่าจัดการ renegade อยู่อะเอ้ยจะโอ้โหนี่กู summon เลย summon ลูกน้องมาช่วยมาฉีกกูฉีกเชือก อืมมาช่วยกันกระทืบหน่อย จะได้จบเร็วๆโอ้โหแล้วเป็นระดับบอสด้วยนะเนี่ยเอาเข้าไปอืมอืมนี่เป็นไงโดนลุมมาดิโดนลุมเป็นไงล่ะโอ้โหจะบอกว่าพวก พี เค สองตัวนี้โคตรมีประโยชน์อุ้ยลุมลุมอืมเป็นไงล่ะโอ้ผมไม่กล้าล้วงเข้าไปลึกนะเพราะว่ากลัวจะไปโดนไอ้สองตัวเนี้ยอืมขอทีบก่อนแล้วกันนะปล่อยเขาแทงไปเราเป็นแบบ support อืม อืมมากูเชียร์ไม่ไหวแล้วกูปิดฉากเองเลยได้เดี๋ยวกูเป็นแทงเองไม่ต้องแล้ว <laughs> ขอบคุณมากนะครับผมนะโอ้โหแบบว่าสุดยอดอะโคตรจะมีประโยชน์ไม่เคยเจอ เอ็น พี ซี ที่แบบว่าทุบได้มันขนาดนี้มาก่อน <laughs> มา เฮ้ยตรงนู้นยังมีอีกตัวนึงอะจัดการดิไอ้พวก renegade ชอบกินแกงกะหรี่ <laughs> มาเข้าไปเลยแล้วกันอืม เอาจบแล้วเหรอ ดีมากทุกคนนะจัดการได้หมดแล้วเราลงไปเช็คกลุ่มข้างล่างนี้เป็นไงบ้างครับผมท่านรอแป๊บนึงนะครับโอ้โหลากเป็นถุงปุ๋ย
Are the renegades outside?
เออ renegade ข้างนอกอ่ะ
They won't bother you.
คือมันไม่มากวนใจแล้วล่ะนายจัดการมันเห
You took them out?
รอนายเป็นใครกันเนี่ย
Who are you?
Aiden,
อ๋อผมชื่อเอ เดนนะครับผมนะผมได้รับคำสั่งจาก
I got orders from Jack Matt.
Jack Matt มา
Well, fuck me.
โอ้โหให้ตายสิ
Let's look at what Santa's elves have brought us.
นายขอดูหน่อยดิว่าซานตาคลอสส่งอะไรมาให้ อืมเชิญเลยครับโอ้โหสายตายาวยิ่งกว่าผู้หมวดเกรดี้อีก
Withdrawal?
ถอนกำลังตอนนี้เนี่ยนะ
Now? This some kind of fucking joke.
นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ยอืมโยนทิ้งมั่ง เลย
Know how many men I lost to secure this miserable plot of land?
รู้หรือเปล่าว่ากูต้องเสียคนไปเท่าไหร่กว่า จะยึดพื้นที่ตรงนี้มาได้อะเออผมไม่รู้ครับผมนะ
But I don't,
แต่ว่าเออห้าคนเลยนะ
Lieutenant, but I have other...
Five of our very best.
ห้า คนที่เก่งที่สุดด้วย
Bartez killed more virals than an entire unit.
บาเทสที่ สามารถฆ่าซอมบี้ ได้มากกว่าคนทั้งหน่วยอีกนะ
Sierra and Little Ron,
เซียร่ากับริตลอนนะ
they've been fighting at my side since before the fall.
สองคนนี้นี่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับฉันมาตั้งแต่ก่อนที่จะ มีการระบาดซะอีก
They gave their lives for that scrap of the city, and now what?
พวกเขายอมสละชีวิตเพื่อ ไอ้เมืองเศษเหล็กนี่แล้วยังไง ต่อล่ะ
I'm supposed to pull back?
เพื่อถอนกำลังเนี่ยนะเฮ้ยชิวพี่ <laughs> นะผมผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่พี่ต้องใจเย็นก่อนนะ
Listen, I'm just the messenger.
เออคือผมเป็นแค่คนส่งจดหมายนะเพราะฉะนั้นแล้วใจเย็นแล้วมาคุย
Calm down and talk.
กันก่อนดีกว่านะ
Oh, you don't think I'm calm, huh?
นี่นายคิดว่าฉันไม่ใจเย็นอย่างนั้นเหรอ
I'm a fucking oasis of Zen.
ฉันเนี่ยโคตรจะใจเย็นแล้วนะ
Nirvana fucking walking.
เย็นกว่า นี้ก็น้ำแข็งเดินได้แล้วเนี่ย
Bartez's husband,
นะแล้วสามีของ บาเทสล่ะ
how's he gonna keep calm, huh?
เขาจะทำยัง ไงเขาจะใจเย็นได้
When I leave her body on this godforsaken turf?
อยู่ไหมถ้าเกิดเขารู้ว่า เมียเขาต้องมานอนกับพื้นแบบเนี้ย
Sierra and Brosco's mom?
นะ แล้วแม่ของเซียร่ากับบอสโก้ ล่ะ
She's not gonna be calm to learn her boys died here in vain.
เขาจะใจเย็นได้ อยู่ไหมถ้าเขารู้ว่าลูกเขาต้องมาตายแบบเนี้ย
What should I tell him?
แล้วฉันควรจะบอกเขาว่ายังไงดีฮะ
All this for nothing just because Matt signed a piece of paper and sent it to me?
คือต้องบอกเขาว่าลูกเขา ตายเปล่าเพราะแมทบอก ให้สั่งถอนกำลังอย่างนั้นเหรอ
We do the real work out here, and it's nothing to Matt to take it all away with a smear of ink.
พวกเรา ทำงานกันจริงจังนะ เว้ยที่เนี่ยแต่แมทก็ เอาทุกอย่างไปทิ้งโดยการเอาหมึกเลอะๆของมันมาเขียนลงบนกระดาษให้เราถอนกำลัง
Fucking total bullshit.
โคตรจะไร้สาระเลยเนี่ยคือผมก็ช่วยอะไรไม่ได้จริงนะผมได้แค่รับฟังจริงๆนะ
I'm looking for access to the G R E database.
แต่ผมเองก็ตามหาฐานข้อมูลของ จี อาร์ อี อยู่ เหมือนกัน
I hear you know where I could do that.
ผมได้ยินมาว่าพี่รู้ต้องไปที่ไหนเนี่ย
Yeah, I do.
เออได้ยินมาถูกแล้วล่ะพี่รู้ต้องไป
But why the fuck would I tell you under the circumstances?
ที่ไหนแต่ทำไมพี่ต้องบอกน้องด้วยล่ะยิ่งสถานการณ์เป็นแบบนี้ ด้วย
I got important, if idiotic, business to attend to.
พี่เองก็มีธุระ สำคัญที่โคตรจะปัญญาอ่อนที่ต้องไปจัดการเหมือนกัน นะ
Get out of my sight.
ไปให้พ้นหน้าไปเฮ้ยพี่ใจเย็นดิ
Okay, gentlemen.
เอาล่ะสุภาพบุรุษ
Gather the dog tags of the fallen.
ไปเก็บป้าย ชื่อของคนที่ไม่รอดมา
It fucking sucks.
นะโคตรจะปัญญาอ่อนเลย
But an order's an order.
แต่ยังไงคำสั่งก็ต้องเป็นคำสั่ง
Ro,
รอเดี๋ยวแป๊บนึง
wait.
ลาวาน
Lawan, you come to piss me off too?
นี่จะมากวนประสาทกันด้วยหรือเปล่าเนี่ยนายก็รู้จักฉันดีนะ
You know me, Ro.
โร
Aiden and me both are looking for that G R E database,
เอเด กับฉันกำลังตา มหาฐานข้อมูลของ จี อาร์อี อยู่
and you're gonna tell us.
แล้วนายก็ ต้องบอกเราด้วย
You wanna drag this out or take care of it
หรือว่านายจะเล่น เกมถ่วงเวลาไป เรื่อยๆหรือจะเคลียร์ให้ มันจบตรงนี้เดี๋ยวนี้เลย
here and now?
Fuck.
แม่งเอ้ย
Why are you after the database?
แล้วจะตามหาฐานข้อมูลไปทำไมกัน
I've heard it was stored on servers in the Observatory Command Center.
ได้ยินมาว่ามันถูกเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์ที่ ศูนย์บัญชาการหอดูดาวอะ
But that building was destroyed in the chemical attacks years ago.
แต่ไอ้ตึกนั่นโดน ทำลายจากการโจมตีด้วยอาวุธเคมีไปหลายปีก่อนละ
The bombings came one after the other, like we were the fucking Viet Cong.
นะเกิด ระเบิดขึ้นต่อเนื่อง เหมือนกับว่าไปสู้กับพวก เวียดกงเลยล่ะ
Nothing was left.
ไม่มีอะไรเหลือเลยเข้าใจหรือเปล่าเนี่ยไม่มี
Understand? Nada. If you want,
แต่ถ้าเกิดไม่แน่ใจนะไปดูเองก็ได้
check for yourselves. Gentlemen, we're going.
ไปสุภาพบุรุษได้เวลาไปกันละ เฮ้ยไม่ซึมดิเจ๊นะอุตส่าห์มาคุยให้นะกว่าจะได้ข้อมูล โอ้เจ๊แบบว่าเศร้าอะอย่างเศร้าเดินคอตกเลย ไม่เอาไม่เจ๊ไม่เศร้านะขอเราเปิดกล่องแป๊บนึงก่อนอืมมีกี่อันเนี่ยมีสองอัน โอเคก็ยังถือว่าดีนี่เราขาดอีกหนึ่งอันป่ะเดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงก่อนเออเราขาดอีกอันนึง มา
What's next?
ไม่ซึมดิเจ๊เอายังไงต่อดี
Next? Didn't you hear?
ยังไงต่อเหรอไม่ได้ยิน หรือยังไงล่ะ
That database sounds long gone.
ฐานข้อมูลนั่นโดนทำลายไปแล้ว นะ
So much for discovering the mystery of our childhood.
จบกันกับ ความฝันที่จะไขปริศนาตอนเด็ก
I'll go back to looking for the shits on my hit list.
ฉันจะ กลับไปตามล่าไอ้พวกที่อยู่ใน list
And you?
ส่วนนายแล้วก็
You can enjoy life in the center.
ถ้าอยากจะ slow life ที่นี่ก็แล้วแต่นายเลยแล้วกัน เฮ้ยเจ๊อย่าเพิ่งหมดหวังดิคือเจ๊บอกว่ามันไม่เคยมีใครไปสำรวจตรงนู้นเพราะมันสำรวจไม่ได้ใช่ปะล่ะแต่มันไม่ได้แปลว่าของข้างในมันจะ พังซะหน่อยนะ
Maybe Rowe's wrong.
ไม่แน่ว่าบางทีโรอาจจะคิดผิดก็ได้
Maybe something survived intact after all.
นะอาจจะยังมีบางอย่างที่ใช้งานได้อยู่ก็ได้
The butcher dropped chemicals.
บูชเชอร์ถล่มที่นั่นด้วย สาร เคมีนะ
The place was reduced to toxic rubble.
ทุกอย่าง ละลายเน่ากลายเป็นซาก ไปหมดแล้วและเป็นพิษด้วยแล้
You giving up?
วจะยอมแพ้เห
Are you deaf or dumb?
รอ นี่นายหูหนวกหรือ ว่าโง่กันแน่เนี่ยนะ
Those chemical bombs destroyed everyone and everything they touched.
ระเบิดเคมีนั่นฆ่าทุกอย่างที่โดนนะไม่ว่าอะไรก็ตามที่ไปแตะมัน
This was a fucking waste of time.
ทั้งหมดนี่มันเสียเวลาเปล่าจริงๆเลยเนี่ย
Frank was right.
แฟรงค์พูดถูกแล้ว
I am fucking naive.
ฉันมันโง่เองแหละ
I'm going to the observatory.
ยังไงฉันก็จะไปหอดูดาวอยู่ดีแหละ
Then you're going alone.
งั้นก็ต้องไปคนเดียวแล้วล่ะ
So, we're splitting up?
ถ้าอย่างนั้นก็แยกทางกันใช่ ไหม
All good things must come to an end.
ก็นะงานเลี้ยงมัน ย่อมมีวันเลิกลาอยู่แล้ว
The butcher and the pricks from my list,
ส่วน Butcher กับไอ้ พวกที่เหลือใน list อะ
they'll find this out soon enough.
บอกเลยว่าไม่นานหรอก เดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนเดี๋ยวฉันจะไปล่าพวกมัน
I'm going back to looking for them.
ต่อนะ
You shouldn't stay here either.
ส่วนนายเองก็ไม่ควรอยู่นี่เหมือนกัน
Aiden,
เออแล้วก็อีกอย่างนะเอเดน
I'm sorry you didn't find your sister.
เสียใจจริงๆด้วยนะที่หาน้องไม่เจอ
Yeah. Thanks.
ไม่เป็นไรขอบใจ มาก
You've always got Waltz.
แต่ยังไงก็ยังมีวอลซ์อยู่ นะ
He probably knows what happened to her.
เขาน่าจะรู้แหละว่าเกิดอะไรขึ้น
If I find him,
ถ้าเกิดว่า เจอมันแล้วก็เดี๋ยวจะรีบบอกเลย
I'll let you know. Good luck, Gajo.
ขอให้โชคดีนะ
Take care, Lawan.
ยังไงก็โชคดีเหมือนกันแหละครับเจ๊ โอ้ทำอะไรไม่ได้วะ <laughs> นะแล้วถ้าเราไปหอดูดาวแล้วมันก็ยังไม่มีอะไรอยู่เราต้องทำไงต่อวะเนี่ยคือยังไงเปลี่ยนแผนกลับไปใช้แผนเดิมตามล่าวอลซ์เหมือนเดิมเงี้ยเหรอ
There's nothing more to say.
โอ้โหแล้วแบบไปทางทิศนู้นแล้วมันไม่บอกด้วยนะระยะทางเท่าไหร่โอ้โหแม่งข้ามไปเกือบครึ่งเมือง โอ้โหเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับไปหาที่นอนกันก่อนแล้วกันนะเออที่ใกล้สุดน่าจะเป็น Fish Eye นี่แหละเพราะว่า map ใหม่เรายังไม่ได้เปิดอะไรเลย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอจิบกาแฟไปด้วยก่อนนะ อือโคตรจะขมเลยอะแบบว่าลืมใส่น้ำตาล <laughs> ลงตรงนี้แหละเดี๋ยว stamina หมดก่อนนะเอ่อ ทางขวานี่ป่ะมันมี stash อยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่ stash ชอบอยู่ใกล้เตียงใช่ไหม อันนี้เลยป่ะเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ห้องเราแล้วนี่มันบ้านเราเลยนี่หว่าโอ้โหแล้วนี่แบบบ้านกูกูยังนอนบนฟางอีกแล้วเนี่ยอืม อืมตื่นแต่เช้าเดี๋ยวขอไปสำรวจหอดูดาวกันหน่อยแล้วกันนะวันนี้แต่ก่อนไปขอไปดูร้านก่อนแล้วกันว่ามีอะไรขายบ้างโอ้โหแล้วยายขายของมีแว่น tier สามอะ armor บวกห้าโอ้โห ขายอะไรได้บ้างวะเนี่ยเอ้ยเรามีนี่ไงของที่ขายได้หมื่นสี่ร้อยยี่สิบ ขายไปก่อนเลยทางนี้ก็เรามีตังค์ทำทุนแล้วเดี๋ยวเราเคลียร์กระเป๋าเคลียร์อาวุธนิดหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าของสีฟ้าเราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วล่ะส่วนเสื้อผ้าก็เอาอันกระจอกกระจอกขายไปหมดอืม
You're a mind reader, baby cakes.
อืม อันนี้ ไม่ใช้ปะวะ ไอ้อันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ
For coming, a pleasure.
โอ้โหแล้วร้านยายนี่ติดไฟบ้างก็ได้นะผมนึกว่าผีปอบ ฮัลโหลเอเดนคอร์เวล สวัสดีพิลกริม
Who's this?
นี่ใครพูดเนี่ย มีงานให้นายทำน่ะ อยากจะฟังหน่อยปะล่ะต้องมาฟังด้วยตัวเองนะ มาเจอกันที่ Fish Eye แล้วกันรับรองว่าคุ้มค่าเวลาแน่นอนแต่ว่าเรายังไม่ไปตอนนี้แล้วกันนะมันเป็น side quest ด้วยเราหาเวลาไปทีหลังแล้วกันคือบูปรินที่มันขายมันก็น่าสนใจนะแต่ผมสนใจนี้มากกว่าเนี่ยอัปเกรด paraglider เนี่ยแบบว่ามันจะไปเร็วขึ้นป่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราอัปเกรดบูปินของเราอันอื่นก่อนแล้วกันนะส่วนอันที่ขายเดี๋ยวเราค่อยมาดูวันหลังอืมผมอัพได้ตันสุดแค่นี้แหละมาที่เหลือก็อัพสายฟ้าให้หมดแล้วกัน มาแล้วเดี๋ยวก่อนไปก็ซ่อมอาวุธซะหน่อยก่อน จุดหมายคือหอดูดาวไปกันต่อดีกว่านะจ๊ะอืมนี่เราชมบรรยากาศนิดนึงแล้วกันนะเขาอุตส่าห์ลง detail รายละเอียดเมืองเยอะแยะนะถ้าเราไม่ดูก็เสียดายของแย่เอ่อขอทางหน่อยนะครับผมนะเราขึ้นตรงนี้ดีกว่าเราจะได้แบบว่าบินกันไปต่ออืมชมบรรยากาศรอบๆโอ้โหเมืองใหญ่ใช้ได้เลยนะตึกน้อยไปหน่อยนะจะเรียกว่าเมืองใหญ่แบบก็เรียกไม่ได้ไม่เต็มปากเต็มคำนะเพราะว่าเอ่อคือจะพูดยังไงดีล่ะ setting ของเมืองคือจริงๆมันหายไปเยอะละนะถ้าผมดูจากพื้นที่ที่มันเป็นสารเคมีแล้วจริงๆหน้าเมืองน่าจะใหญ่กว่านี้เยอะแต่แบบว่าอืมมันโดนสารเคมีย่อยทิ้งไปหมดแล้วไงก็เลยเหลืออยู่แค่นี้ โหเดี๋ยวแป๊บนึงหาหามุมไปก่อนพอดี stamina เรายังไม่เยอะมากแล้วเรายังบินไกลมากๆไม่ได้อืมต้องเอาแบบช่วงสั้นๆบินช่วงสั้นๆพอ เออนี่โอ้โหแค่นี้ stamina ก็จะหมดแล้วนี่ถ้าเกิดว่าตั้งแต่ผมเล่นมานะพานี้ถ้าใครสังเกตนะเสียงผมจะมีการเปลี่ยนไปหลายครั้งมากเลยนะคือแบบโอ๊ยโอ๊ยใครถุยน้ำลายใส่กูวะคือผมมีอาการภูมิแพ้ค่อนข้างหนักนะวันนี้เสียงมันแบบว่าเดี๋ยวก็อู้อี้เดี๋ยวก็อาการดีขึ้นแล้วเดี๋ยวก็กลับมาอู้อี้อีกรอบหนึ่งไม่รู้เป็นไรนักหนานะคือถ้าหายได้ก็อยากจะหายเลยนะอยากจะเลิกเป็นเลย <laughs> นะมันแอบน่ารำคาญนะเพราะบางทีอากาศเปลี่ยนนิดเดียวนะร้อนขึ้นมานิดนึงก็โอ้จ่าไม่หยุดแล้วบางทีหนาวหน่อยก็หายใจไม่ออกโอ้โหเสียงเปลี่ยนอู้อี้ฟังตัวเองแล้วแบบนี่เสียงใครวะเนี่ยแล้วบางทีนะนั่งไอนั่งจามนะโอ้โหสักพักหนึ่งคือแบบน้ำตาไหลอะนึกว่าแบบดูละครเศร้ามาชีวิตมันจะเศร้าอะไรขนาดนั้นน้ำหูน้ำตานี่คือร่วงเลยเดี๋ยวขอพักการบินแป๊บนึงแล้วกันนะแบบว่า stamina เรารีนี่มันเต็มหรือยังนะผมก็ไม่ได้สังเกตด้วยแล้วผมได้ยินเสียงอะไรวิ่งไล่หลังมาด้วยอืมโอเค stamina เต็มละไปไปกันต่อโอ้โหแบบขอซื้อน้ำมูกก่อน อืมลงตรงนี้อุ้ยอุ้ยไม่ถึงอุ้ยเกือบไปละเดี๋ยวเอาเป็นว่า <coughs> เนื่องจากอยู่ดีๆสภาพร่างกายก็ไม่เอื้ออำนวยแม่งเหมือนฟ้ากลั่นแกล้ง <laughs> เดี๋ยวเราไปถึงหอดูดาวแล้วเราพักเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะว่าก็จะขอไปอาบน้ำแล้วก็นอนพักซะหน่อยเผื่อว่าอาการจะดีขึ้นโอ้โห ตอนนี้เริ่มแบบว่าน้ำตาคลอเบ้าแล้วเหมือนจะร้องไห้ชีวิตมันเศร้า Lawan แบบหา database ไม่เจอ <coughs> เอาเอาเอาสำลักน้ำลายอีกเวรกรรม <coughs> โอ้ยชีวิตกูอะไรนักหนาเนี่ยมาอีกนิดเดียวเราจะถึงแล้วผมคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะนี่เราเข้าแบบว่าโซนที่เป็นป่าแล้วอะแล้วแถมมีกำแพงเมืองแล้วด้วยเอาใครติดต่อมาเนี่ยเออนี่ Jack Matt นะยังไงก็ขอบใจที่ช่วย นะเออผมช่วยอะไรครับผมยังไม่รู้เลยผมช่วยอะไรไป
It was nothing, sir.
เออฉันได้ยินมาแล้วนะว่านายกำลังมองหาเออที่ที่นายอยากโอ้โอ้ใจเย็นนะ
Thanks.
เออขอบคุณนะครับแต่ ว่าเออ
Sorry isn't much consolation.
คือคำว่าเสียใจคงปลอบใจอะไรผมไม่ได้แล้วล่ะฉันเข้าใจนะไอ้ลูกชายแต่ไม่แน่ฉันอาจจะช่วยนายได้ก็ได้แล้วเดี๋ยวจะติดต่อไปอีกทีนึงนะอ่าอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมี inhibitor ในน้ำป่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียง แบบดังปิ๊ดเมื่อกี้นี่ไง โอ้เอาเอาไม่ได้จะปีนเอาเอาแล้วกูสไลด์โอ้ยสไลด์เสาลงน้ำได้ด้วยเนี่ยมาขอเปิดหน่อยแล้วกันนะถ้าเราได้อีกหนึ่งเข็มแล้วก็เราก็จะสามารถอัปเกรดได้เลย มาขอหยิบก่อนเอากูหยิบตอนไหนวะยังไม่รู้ตัวเลย มางั้นก็ปีนขึ้นเลยแล้วกันนะเออ อ่ะกระโดดต่อ ฮึบเอาแล้วมึงมาเปิดตอนกระโดดโอ้ยกูจะบ้าตาย อ่ะขึ้นฝั่งก่อน ขออัปเกรดนิดนึง อืมเท่านี้เราก็ได้เลือดเพิ่มแล้วโอ้โหสุดยอดโอ้โหโอ้โหอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหพลังมันแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายถึงปลายนิ้วโอ้โหโอ้ยฟินเวอร์ไปไปกันต่อมา เกือบจะคลั่งแล้วคือตอนจบกูจะกลายร่างไหมเนี่ย <laughs> เอาแล้วตรงนี้เป็นใน Runner Hideout ไงเดี๋ยวกลับมาเปิดแล้วกันนะอุ๊ย ตรงนี้มีกับระเบิดมากูถอยก่อนแล้วกัน <laughs> งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเปิด Hideout ก่อนแล้วกันนะ อืม <coughs> โอ้ยอืม อืมเปิดเลยมาสแปมปุ่มอืม ดึงน้ำมันพอไหมเนี่ยเออ เดี๋ยวนั้นแล้วถ้าเราติดเครื่องปั่นไฟไว้อย่างงี้น้ำมันมันจะหมดไหมเนี่ย <laughs> โอเคเออผมว่าเราวิ่งอ้อมแล้วกันนะผมไม่แน่ใจผมกลัววิ่งไปเหยียบกับระเบิดอะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ว่าอะไรแล้วก็ผมขอตัดมาตรงนี้เลยแล้วกันนะเพราะมันเป็นทางตรงวิ่งยาวมาเลย <laughs> โอ้โหแบบว่ามันไม่มีอะไรเลยอะมาถ้างั้นก็เปิดเลยแล้วกันนะอืม โอ้โหแล้วแบบปิดซะเนียนเลย <laughs> ดูไม่ออกเลยเนี่ย อืมขอมุดเข้าไปหน่อยแล้วกันนะ โอ้โหแล้วสภาพ
Lawan,
เอ่อลาวัน
yeah, you were right.
เอ่อเธอพูดถูก แล้วล่ะ
Only ruins left.
ไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย
Lawan?
ลาวันได้ยินหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยแล้วตรงนั้นมีแบบว่ามีคริสตัลให้เก็บ ออก cutscene แล้วขอเก็บเลยได้ ปะ
Hey, Major Matt?
เอ่อผู้บัญชาการครับผมนะผมเอเดนนะเอเดนเหรอดีใจที่
Aiden here.
ยินนายนะลูกชาย
You said maybe you could help me out.
ที่คุณบอกว่าจะช่วยผม ได้นะ
I'd like to ask how.
คือผมอยากรู้ว่าทำไง คือคุยผ่านวิทยุไม่ได้หรอกนะไม่สะดวกก็มาที่ฐานฉันแล้วกัน แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน
All right.
โอเคครับผม อุ้ยเอออะไรเนี่ยพลังแผ่ซ่านอีกแล้วโอ้โหหรือว่ามันเป็นเพราะไอ้ยาเหลืองนี่โอ้โห ไอ้น้ำย่อยนี่หรือเปล่า อือหือ หมื่นตืบเลย เดี๋ยวแล้วกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ยนี่ไม่ใช่ที่เดิมใช่ปะ
Let's get the hell out of here.
รีบออกไปจากที่นี่ดีกว่าเกรกเอ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
Wait!
ใจเย็นรอก่อน อย่ามาเข้าใกล้เรานะโอ้โหกูคงมีแรงเดินหรอกโอ้ใจเย็น
What the fuck just happened here?
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอ้โหแล้วแบบนี่นี่ฝีมือเราเนี่ยทำไปโดยไม่รู้ตัวเลยเหรอ ครับผมนะถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันใน part หน้าแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับ Dying Light 2 Stay Human อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแน่เนาะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ